แม้จะอยู่ในสมรภูมิแห่งมหาสมุทรอันกว้างใหญ่ซึ่งเต็มไปด้วยคลื่นแรงและกระแสน้ำที่พลิกเปลี่ยนได้ในทุกช่วงเวลา ทว่าในโลกของความมั่นคงยุคใหม่อาวุธลับที่สำคัญไม่ใช่เพียงเครื่องบินหรือเรือรบขนาดใหญ่เท่านั้น แต่ยังรวมถึงเงาใต้น้ำที่เคลื่อนที่อย่างเงียบในความมืดได้แก่เรือดำน้ำ S-26T ซึ่งถูกพัฒนาเพื่อเติมเต็มสุญญากาศในแผนยุทธศาสตร์กองทัพเรือไทย สถานะของเรือดำน้ำไทยไม่เคยยิ่งใหญ่หรือเป็นข่าวเท่าโครงการนี้มาก่อนหากแต่ภาพเงาที่แหวกผ่านความเงียบใต้น้ำนั้นมีพลังมากเพียงพอจะเปลี่ยนสมดุลในอาเซียนได้อย่างแท้จริงเมื่อย้อนกลับไปไม่กี่ทศวรรษที่แล้ว ความพยายามของไทยในการสร้างกำลังเรือดำน้ำยังไม่เดินหน้าเป็นรูปร่างจริงสาเหตุหลักมาจากงบประมาณและความไม่แน่นอนทางการเมือง แต่เมื่อความท้าทายในภูมิภาคเพิ่มสูงขึ้นการแย่งชิงน่านน้ำการเฝ้าตรวจแนวชายฝั่งและการป้องกันเส้นทางส่งสินค้าน้ำมันสำคัญ กลับเป็นภาระที่ไม่อาจละเลยได้กองทัพเรือไทยจึงเริ่มพูดคุยเรื่องการจัดหาเรือดำน้ำในราวต้นปี 2000 ก่อนหน้าโครงการ S-26T อย่างชัดเจนโครงการแรกร่วมมือกับประเทศจีนแต่สุดท้ายถูกพับบ้างเลื่อนบ้าง จนกระทั่งในปี 2015 โครงการ S26T เริ่มต้นอย่างเป็นทางการเป็นเรือดำน้ำแบบดีเซลไฟฟ้าวงเล็บเปิด DieselElectricSubmarine วงเล็บปิดที่พัฒนาจากแบบ YuanClass ของจีนเพื่อให้เหมาะกับลักษณะการปฏิบัติการในน่านน้ำไทยสิ่งที่ทำให้ S26T มีความหมายมากกว่าการเป็นเรือดำน้ำลำแรกของกองทัพเรือคือมันคือสัญลักษณ์ของการเปลี่ยนแปลงยุทธศาสตร์ การที่ไทยเริ่มมองใต้น้ำว่าเป็นแนวป้องกันที่สำคัญพอๆกับการป้องกันบนท้องน้ำหรือในสมรภูมิอากาศ แถมยังเป็นสัญญาณของการพัฒนาอุตสาหกรรมป้องกันประเทศที่จริงจังการเลือกจีนเป็นพันธมิตรในการพัฒนาไม่ได้เกิดจากความลำเอียงเพียงอย่างเดียว แต่จากความเข้าใจว่าแบบ YuanClass นั้นมีความสามารถเหมาะสมกับภูมิศาสตร์ของไทยน้ำตื้นมีแนวชายฝั่งซับซ้อน และมีช่องแคบที่สำคัญมากมายความเงียบในการเคลื่อนที่และความคล่องตัวของเรือเหล่านี้คือสิ่งจำเป็น มากกว่าการไล่โจมตีในทะเลลึกเช่นเรือดำน้ำของอเมริกาหรือยุโรป S26T ถูกออกแบบให้ยาวประมาณ 70 เมตร กว้างราว 7 เมตร และมีระวางขับน้ำประมาณ 2,300 ถึง 2,500 ตันมีระบบปฏิชีวนะอากาศในห้องเครื่องวงเล็บเปิดให้ดีแพนหรือเพื่อวงเล็บปิดทำให้สามารถดำน้ำอยู่ใต้ผิวน้ำได้นานขึ้นโดยไม่ต้องผิวน้ำเพื่อเติมอากาศ การใช้ระบบช่วยลดการตรวจจับจากดาวเทียมหรือเรือผิวน้ำและเพิ่มความสามารถในการซุ่มโจมตีอย่างลับ แต่ใช้พื้นที่ภายในไม่มากช่วยให้ห้องพักและห้องควบคุมยังคงกว้างพอต่อการปฏิบัติการจริงการร่วมมือกับจีนในโครงการนี้สะท้อนถึงมุมมองใหม่ของการสร้างความมั่นคงของไทย ไม่ใช่แค่ซื้ออาวุธสำเร็จรูปแต่เป็นการเรียนรู้การผลิตแบบถ่ายทอดเทคโนโลยีเรือดำน้ำหลายลำจะถูกส่งเข้าผลิตในประเทศไทยที่โรงงานในชลบุรี มีการถ่ายทอดเทคโนโลยีผลิตชิ้นส่วนและฝึกช่างซ่อมบำรุงของไทยให้สามารถดูแลและซ่อมบำรุงได้เองในอนาคต สิ่งนี้ยืนยันว่า S26T ไม่ใช่แค่เรือดำน้ำแต่คือจุดเริ่มต้นของอุตสาหกรรมการป้องกันประเทศของไทยในระยะยาวมองในเชิงยุทธศาสตร์ S26T จะเปลี่ยนวิธีคิดในการป้องกันชายฝั่งและน่านน้ำไทยอย่างสิ้นเชิงจากเดิมที่เราต้องพึ่งกำลังเรือผิวน้ำและเครื่องบินลาดตระเวน โดรนหรือเรดาร์ชายฝั่งแต่เรือดำน้ำอย่าง S26T สามารถควบคุมพื้นที่บางส่วนได้แบบนิ่งรูดและไม่เปิดเผยการจู่โจมแบบปิดท่อ หรือรักษาความเงียบในห้วงเวลาที่สำคัญจะเป็นอาวุธที่ทำให้ฝ่ายตรงข้ามทบทวนแนวทางการส่งกำลังมาหาไทยในแง่การปฏิบัติการ S26 ที่ถูกออกแบบให้ติดตั้งขีปนาวุธนำวิถีภาคพื้นดินหรือต่อเรือผิวน้ำความสามารถนี้ทำให้มันเป็นทั้งนักล่าสู้เรือรบและผู้รักษาแนวแน่นชายฝั่งได้อย่างลับหลังฝ่ายตรงข้ามเรือดำน้ำยังสามารถปฏิบัติการลาดตระเวนในช่วงกลางคืนหรือในสภาพอากาศที่ลดความเสี่ยงของการถูกตรวจจับด้วยระบบเซ็นเซอร์จากภายนอก ประมาณการว่าในแต่ละครั้งลงทะเลแล้วอยู่ได้นานกว่า 20 วันขึ้นอยู่กับการเติมเสบียงและการปฏิบัติภารกิจอย่างไรก็ตาม โครงการนี้ยังมีความท้าทายมากมายสิ่งแรกคือเรื่องต้นทุนแม้จะเทียบกับเรือดำน้ำพลังนิวเคลียร์แล้ว S26T จะดูประหยัดกว่ามากแต่ต้นทุนในการสร้างเทคโนโลยีการฝึกช่างซ่อมบำรุงการสร้างโครงสร้างโรงงานและคลังซ่อมบำรุงยังถือว่าเป็นการลงทุนสูงสำหรับงบประมาณการป้องกันประเทศของไทยนอกจากนี้การพัฒนาความเชี่ยวชาญเฉพาะทางด้านเรือดำน้ำยังต้องการเวลาและทรัพยากรมนุษย์ที่ไม่ได้มีในระยะสั้นนอกเหนือจากนั้นยังมีข้อกังวลเรื่องการบำรุงรักษาระยะยาวการจัดการสภาพหลังการใช้งานจริงเช่นการควบคุมคลื่นสนามแม่เหล็กการจัดการกับคราบเกลือและความชื้นการรักษาระบบและเครื่องยนต์ดีเซลแต่ทุกคู่แข่งในอุตสาหกรรมเรือดำน้ำต่างเผชิญกับเรื่องเหล่านี้และการที่ไทยก้าวมาไกลถึงขั้นนี้ถือเป็นก้าวสำคัญในมุมมองผู้เชี่ยวชาญการที่ไทยมีเรือดำน้ำเป็นครั้งแรกจะเปลี่ยนเกมในภูมิภาคอาเซียนทันทีประเทศเพื่อนบ้านเช่นเวียดนามสิงคโปร์หรือฟิลิปปินส์อาจต้องทบทวนยุทธศาสตร์การป้องกันชายฝั่งเองการมีเรือดำน้ำเพิ่มในภูมิภาคอาจเป็นทั้งดุลกำลังและตัวกระตุ้นให้เกิดการพัฒนากำลังระดับเดียวกันตอบโต้กันในระยะยาวซึ่งอาจรุนแรงและเปลี่ยนโฉมหน้าภูมิรัฐศาสตร์อาเซียนไปภาพรวมทั้งหมดของโครงการ S26T จึงยิ่งใหญ่กว่าการเป็นแค่เรือดำน้ำลำใหม่มันคือสัญลักษณ์ของการก้าวสู่ยุคการป้องกันประเทศแบบอิสระเป็นการลงทุนในอุตสาหกรรมอาวุธของชาติและเป็นพลังเปลี่ยนวิธีคิดเรื่องการปกป้องชายฝั่งและอธิปไตยทางทะเลว่าสำหรับการวางแผนระยะยาวการมองใต้น้ำอาจสำคัญไม่แพ้การปกป้องบนบกหรือในอากาศ